สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่อง BananaDiy นะครับวันนี้ผมก็จะมาซ่อมสว่านตัวนี้นะครับก็จะเป็นสว่านของ Bosch นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับอาการอย่างที่เห็นก็คือกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมีแค่ไฟ LED ติดขึ้นมานะครับแต่ว่าตัวมอเตอร์หรือว่าสว่านเนี่ยไม่ทำงานนะครับเราจะมาเช็คกันดูนะครับว่าเสียที่อะไรนะครับ ขั้นแรกนะครับผมก็จะเช็คแบบง่ายๆกันเลยนะครับก็คือการเช็คแบตเตอรี่นะครับดูว่าไฟ 12 โวลต์ออกมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีไฟ 12 โวลต์ออกมาอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาเช็คที่ตัวเครื่องดูนะครับว่ามีปัญหาที่ตัวไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะตัวเครื่องออกแล้วนะครับตัวอะไรที่จะเช็คก็จะเป็นตัวสวิตช์นะครับซึ่งการเช็คสวิตช์ก็ง่ายๆเลยนะครับก็เอามัลติมิเตอร์เนี่ยไปจับที่ตัวขั้วของมอเตอร์ได้เลยนะครับที่เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับแล้วก็เอาตัว แบตเตอรี่เนี่ยไปเสียบที่ขั้วได้เลยนะครับแล้วก็กดสวิตช์ดูนะครับว่ามีไฟ 12 โวลต์ออกมาหรือเปล่านะครับซึ่งตัวนี้ก็ ตัวไฟ 12 โวลต์ออกมาปกติตัวสวิตช์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็น่าจะฟันธงได้เลยนะครับว่าตัวมอเตอร์น่าจะมีปัญหานะครับไม่รู้ว่าแปลงถ่านหมดหรือว่ามอเตอร์ไหม้นะครับ พอแกะตัวมอเตอร์ออกนะครับตัวแปลงถ่านก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ตัวใบพัดของมอเตอร์เนี่ยมันแตกแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็น่าจะฟันธงเลยนะครับว่าตัวมอเตอร์น่าจะไหม้นะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ผมก็ได้ทำการเบิกอะไหล่ไปเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นมอเตอร์แท้ของ Bosch เลยนะครับก็สามารถเปลี่ยนแทนของเดิมได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกของมอเตอร์นะครับก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงๆอยู่นะครับก็เชื่อมตามนั้นได้เลยนะครับก็เอาสายสีแดงของตัวสว่านเนี่ยเชื่อมได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ประกอบทุกอย่างให้เหมือนเดิมแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ